เฮ้ยมีปืนด้วยเหรอ ขายป่ะ
ใช่ครับ
ขายเท่าไหร่
นี่คือการเสนอขายปืนขนาดจุดสามแปดของกองทัพมดชาวพม่ากับทีมข่าวประเด็นเด็ดเจ็ดสีบริเวณใต้สะพานข้ามชายแดนไทยพม่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ที่นี่มีสินค้าหนีภาษีให้เลือกซื้อตามใจชอบไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ต่างประเทศยาปลุกเซ็กส์ไปจนถึงปืน เช่นพ่อค้าชาวพม่ารายนี้เขาหิ้วสินค้าข้ามมาขายหลายชนิดแต่ที่น่าตกใจคือปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดที่ซุกซ่อนอยู่ในถุงพลาสติกและถูกนำมาเดินเร่ขายอย่างไม่เกรงกลัวต่อเจ้าหน้าที่
มีลูกให้ไหม
ฮะ
มีลูกให้ป่ะ
ไม่มีลูกอ่ะ
เราต้องไปหาลูกเองเหรอ
เออซื้อได้อะไรลูกละสามสิบสี่สิบแค่นี้แหละ
อ๋อ
ข้างในมีขาย
ซื้อได้
ข้างในนี่เหรอ
เออตลาดตลาดข้างในมี
ห้าพันได้ป่ะ ไปคุย
ไม่ใช่พี่เอาวันนี้เหรอ
ปีปี
เออ
มาไต
ได้กันวันนี้
พี่เอาวันนี้ได้
การได้สนทนากับพ่อค้าชาวพม่ารายนี้ทำให้ทีมข่าวได้ข้อมูลที่ตรงกับคำบอกเล่าของชาวบ้านว่าที่บริเวณใต้สะพานข้ามชายแดนไทยพม่าอำเภอแม่สอดเป็นแหล่งซื้อขายยาปลุกเซ็กสินค้าหนีภาษีและปืนที่สามารถสั่งซื้อได้หลายขนาดตามใบสั่งด้วยราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดเกือบเท่าตัว
อยากพิเศษ
อย่าปลูกอย่าปลูก
ยาปลุกเซ็ก
ครับ
จ้ะ
เนี่ยแต่นี้อะไรนี่ผสมน้ำ
อันนี้เป็นผงนี่เป็นน้ำครับ อันนี้เจนได้อันนี้ฝรั่งครับพี่ก็เก่งได้ผมก็เก่งได้ อายุยี่สิบห้าสิบแบบนี้เก่งไม่ได้อายุสามสิบสี่สิบเก่งได้ครับ
การสนทนาครั้งนี้จบลงด้วยการที่ทีมข่าวประเด็นเด็ดเจ็ดสีปฏิเสธที่จะซื้อสินค้าหลังพ่อค้าชาวพม่าเสนอขายปืนจุดสามแปดให้เพียงกระบอกละ ห้าพัน บาทซึ่งการติดต่อซื้อขายอาวุธกันที่ง่ายดายแบบนี้ทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเริ่มกังวลใจเพราะหากขาดการสกัดกั้นอย่างจริงจังไม่นานตลาดชายแดนอาจกลายเป็นตลาดมืดแหล่งศูนย์รวมสินค้าของผู้นิยมซื้อขายของผิดกฎหมายอย่างเสรี ธีรเดช งามเหลือประเด็นเด็ดเจ็ดสี รายงาน